สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง AI เทคโนโลยีค่ะ AI เทคโนโลยีคืออะไร และทำไมถึงสำคัญในยุคนี้ค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ ข้อมูลจากหลายแหล่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มนี้จะยังคงเติบโตต่อไปค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือการนำ AI เทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ข้อมูลจากหลายแหล่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มนี้จะยังคงเติบโตต่อไปค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ ตัวอย่างของ AI เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ AI ในด้านสุขภาพและการศึกษาเช่นค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ AI ในด้านสุขภาพและการศึกษาเช่นค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือการนำ AI เทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ AI ในด้านสุขภาพและการศึกษาเช่นค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือการนำ AI เทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ประโยชน์ของ AI เทคโนโลยีต่อภาคธุรกิจและสังคมค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือการนำ AI เทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ AI ในด้านสุขภาพและการศึกษาเช่นค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ ข้อดีข้อเสียของ AI เทคโนโลยีที่เราควรรู้ค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ AI เทคโนโลยี ในปัจจุบันค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือการนำ AI เทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ ข้อมูลจากหลายแหล่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มนี้จะยังคงเติบโตต่อไปค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ AI ในด้านสุขภาพและการศึกษาเช่นค่ะ แนวโน้มในอนาคตของ AI เทคโนโลยีค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ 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 สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ เราจะปรับตัวอย่างไรเมื่อ AI เทคโนโลยีกลายเป็นเรื่องทั่วไปค่ะ ข้อมูลจากหลายแหล่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มนี้จะยังคงเติบโตต่อไปค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ AI ในด้านสุขภาพและการศึกษาเช่นค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดค่ะ สรุปเกี่ยวกับ AI เทคโนโลยีและข้อคิดที่อยากฝากไว้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการใช้ AI ในด้านสุขภาพและการศึกษาเช่นค่ะ แม้จะมีข้อกังวล แต่โอกาสจาก AI เทคโนโลยีก็มีอยู่มากค่ะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AI เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ และนั่นคือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ